อยากได้บทลงโทษแบบเก่าๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงก็ตี
ตีนี่มันแบบ ธรรมดา
นั่นต้องมีนี่
จีบเหรอ
ที่
นี่ไง
คอ
กระดานมาล่ะ
รีโมท
เอามีดไปหยิบมีดมาเธอ
จบเกมนึงไม่ต้องเล่นแล้วนะพี่
แต่จริงๆเขียนหน้ามันตลกนะเว้ยเพราะว่ามันถ่ายต่อไงมันเล่นต่อไง
ถามน้องก่อน
อ๋ออยู่ต่อนี่หว่าลืมแพ้ถอดปะล่ะแพ้ถอด
โอ้ถอดอะไร
ไม่อ่ะก็บอก
เออเอาตีแหละ
ดีดมากอกมา
ทำไม
ดีดมากอก
ทำไมถึง
ตีมันเจ็บ
ดีดมากอกก็
ดีดมากอกเจ็บกว่าอีก
ดีดมากอกมันเจ็บแค่ตรงนี้ไง
เป่ายิงฉุบ ถ้าทีมชนะตีถ้าชนะดีดมากอก
ก็เดี๋ยวไปในเกมเลย
เจ็บตัวทั้งคู่
อะไรก็เจ็บตัว
5 minutes later.
หรือว่าเอาไม้เรียวมาตีอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็ตีโป๊ะ
ปั่นจิ้งหรีดไป
ปั่นจิ้งหรีด
10 ที
ปั่นจิ้งหรีด30แล้วเดี๋ยวนะปั่นจิ้งหรีด30 ทีแล้วให้เดินวนวิ่งลงวนวันนี้2 รอบ
เคยใช่ไหมเคยปั่นจิ้งหรีดใช่ไหม30เลย
อ่ะ
15 15
อ่ะ15อ่ะ15แล้ววิ่งวน ไม่มันต้องมีอะไรทำหลังปั่นจิ้งหรีด
มันต้องมีให้ทำต่อใช่ไหมพี่
ไม่มันต้องมีให้ทำต่อเพราะแม่งมึนๆแล้วมันต้องแบบ เดินแบบอะไรทักอย่างอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีดแล้วเดินรอบนึงนี่แหละ
เนี่ย
มีที่ละมันมีแค่นี้ละ
เนี่ยเดินรอบตรงเนี้ย
เฮ้ย โอ้ เกมนี้ FJNa ชนะไปนะครับ
ผมติด25แต่ขอเล่นอีกตาหนึ่งอยากเปลี่ยนตัว
เหนื่อยหน่อยนะพิมพ์
เอ้ย ใครแค้นจัดนี่สกัดนะเฮ้ยเราเปลี่ยนด่านบ้างได้ไหมเมื่อกี้เราเล่นแต่ด่านเดิมผมเป็นสกัดครับ
FJ นะเป็นชุนหลีนะฮะ
เฮ้ยตัวนี้โหเล่นยากอยู่นะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ทำ damage เลยโอ้ยยังไม่ทำ damage เลยโอ้โหตายแล้วอ่ะ
ชุนหลีแม่งเกมไว วันนี้สตูเรา feel like home มากเลยนะฮะ
ชอบไหมคะแบบนี้
love มากครับเดี๋ยวคราวหน้าเอาเกม VR มาต่อให้ โอ้โหที่ท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมโดนวะ
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยจ้า
combo มา สกัด
สกัด
ดาวรุ่ง
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
อีกแล้วหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว
เดี๋ยวสกัดจะโดนสกัดนะฮะไม่
เฮ้ยท่านี้มันมาบ่อยจังวะ เอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย
perfect ปะเนี่ยเอ้ยไม่ได้นิดเดียว
โดนแล้วโดนแล้ว
เกือบ perfect
โอ้ แพ้อีกแล้ว
เหนื่อยหน่อยพิมพ์
โอ้
บอกเลย หมายถึงว่าพวกเราเนี่ยปั่นจิ้งหรีดกันเหนื่อยหน่อยวันเนี้ยคนละ15 ที